เมื่อทีมผมเอาตั้งแต่เริ่มเกม
เนี่ย
As you wish.
เจ็บกดลิ้นเทียบ เกี่ยวเหี้ยอะไรเจ็บ
สำเนียงมันส่อสำเนียงมันส่อแล้ว
เป็นเหี้ยอะไร
คนบ้านไหนอ่ะ เป็นเฮียอะไรอ่ะเป็นเฮียอะไรอ่ะ
คนบ้านแม่
ผมจึงต้องแบกเกมนี้
ร้อยเคิร์ดดีกว่า
โดกูดึงคีบชุดนะ
ร้อยเคิร์ดดีกว่า ไม่มีติ
I'm just getting started.
เฮ้ยหลุด
เอาดิเฮียโง่
เจอกูไม่กลับบ้าน
Through the darkness.
ชาโด
ตัวเด็กกูซูมให้มึงจะเข้าก็เข้า
Hearts of protection.
ผมเล่นดีจัด
By eternal love.
มันจะเอากูมันจะเอากู มันมันวอล์กด้วยมันวอล์ก
Double D. Double D. Love by eternal love.
สวย
Need more time.
ที่เคนเนี่ยแม่งวินวอล์กแน่ๆไงจะล่อวอล์กเข้าป่าหาหมาแน่
Hearts of protection.
I'm getting there. They will not see me coming.
Bow before me.
Through the dark.
น่าวิ่งมาหา